ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7227 เหลือเวลา2วันจะถึงวันที่2เดือน2มังกรผงกเสียน เย่เฉินและเซียวชูรันพร้อมออกเดินทางขึ้นเหนือสู่เยียนจิง เย่เฉินจองตั๋วเครื่องบินไปเยียนจิงพรุ่งนี้เที่ยง และจองห้องสวีทโรงแรมดีที่สุดใกล้สนามกีฬา เขาและเซียวชูรันวางแผนช้อปปิ้งที่เมืองเยียนจิงก่อน หลังชมการแสดงจะอยู่ต่อท่องเที่ยวทั่วเมืองอีก2วัน สิ่งนี้เป็นความคิดของเซียวชูรัน เธอให้เย่เฉินจัดทำแผนการเดินทาง4วัน อ้างว่าอยากท่องเที่ยวเยียนจิงกับเขา แต่ความเป็นจริง เธอไม่อยากให้เขาสงสัย เมื่อรู้ทั้งสองจะไปด้วยกันตามลำพังหลายวัน ทั้งยังฉลองวันเกิดของเย่เฉิน มาหลันเรียกเซียวชูรันไปที่ห้องของเธอเพื่อพูดคุยส่วนตัวก่อนออกเดินทาง เมื่อเซียวชูรันออกมาจากห้องของมาหลัน ใบหน้าเธอแดงก่ำ ดวงตากวาดมองไปรอบๆราวกับเป็นขโมย คืนนั้นเซียวชูรันนอนข้างๆเย่เฉิน เธอนอนไม่หลับทั้งคืน ตะวันนาสวีทที่เดินทางจากฝรั่งเศสไปเยียนจิงก็ตื่นอยู่เช่นกัน เวลานี้เธอนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวข้ามทวีปยูเรเซีย แต่เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนี้ไม่ใช่ของเธอ เธอยืมเครื่องบินเจ็ตนี้จากเบอร์นาร์ดเอลโนเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกจับได้ เพราะหากเครื่องของเธอบินขึ้นเมื่อใด คนทั้งโลกจะรู้จุดหมายปลายทางต่อไปของเธอ เธอไม่อยากเปิดเผยปลายทางล่วงหน้า ต้องการไปเซอร์ไพรส์เย่เฉินที่เยียนจิง เธอเป็นแขกในการแสดงอำลาครั้งสุดท้ายของกู้ชิวอี้ เธอและกู้ชิวอี้ตกลงกันในฐานะเพื่อนสนิท จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะหรือเย่เฉิน เธอจะเข้าร่วมแสดงคอนเสิร์ตของกู้ชิวอี้ ขณะกู้ชิวอี้ร้องเพลงมือสังหาร เธอจะห้อยตัวจากลวดสลิงร้องเพลงนี้ร่วมกัน สาเหตุที่เธอเดินทางยากลำบากจากฝรั่งเศสไปร่วมการแสดงที่เยียนจิง เพียงเพราะเย่เฉินอยู่ในกลุ่มผู้ชม และที่สำคัญกว่านั้นคือ วันนั้นเป็นวันเกิดครบรอบ 29 ปีของเย่เฉิน เพราะความทุ่มเทให้กับเย่เฉินเต็มที่ แน่นอนเธอไม่อยากพลาดโอกาสฉลองวันเกิดของเขา แค่คิดต้องการร้องเพลงให้เขาฟังบนเวทีแค่นี้ก็พึงพอใจแล้ว บนเครื่องบิน ผู้จัดการเห็นว่าเธอยังไม่ได้พักผ่อน จึงเดินเข้ามาหาเธอกระซิบว่า คุณสวีท คุณเทเวอร์เคนเนดีเพิ่งแจ้งข่าวสื่อ บอกพวกคุณจะจัดพิธีหมั้นตามกำหนด สื่อกำลังโปรโมทเรื่องนี้ คุณอยากจะตอบกลับไหม ตะวันนาถามด้วยความประหลาดใจ เทเวอร์หมายความอย่างไร ช่วงนี้เราไม่ได้ติดต่อกัน ทำไมเขาปล่อยข่าวแบบนี้ออกมาอย่างกระทันหัน ผู้จัดการส่ายหน้า ฉันไม่แน่ใจ ลองติดต่อคุณเคนเนดีดูดีไหม ตะวันนารู้สึกหงุดหงิด พูดอย่างหมดหนทาง เอาโทรศัพท์ดาวเทียมมาให้ฉัน ผู้จัดการยื่นโทรศัพท์ให้ และเธอก็โทรหาเทเวอร์ทันที ตอนนี้เทเวอร์อยู่บ้าน ปิดไม่ให้ใครเข้า นับตั้งแต่เขาประกาศกำหนดการมั่น โทรศัพท์ตัวแทนของเขาสายแทบไหม้ แฟนคลับและสื่อจำนวนมากรวมตัวกันหน้าคฤหาสน์ของเขาเพื่อสัมภาษณ์ เวลานี้เทเวอร์ไม่ตอบรับการสัมภาษณ์ใดจากสื่อ เพราะเขารอให้ตะวันนาติดต่อมา เพราะเขาทราบ หากตะวันนาเห็นข่าวนี้ เธอจะติดต่อเขาทันที และเขาสามารถใช้โอกาสนี้พูดคุยกันเปิดอก ไม่เช่นนั้นเธอจะไม่ยอมรับสายเขา หรือหากรับสาย เธอจะอ้างเหตุผลต่างๆนานารีบวางสาย ไม่ให้โอกาสเขาได้พูดความในใจ สาเหตุที่เขาประกาศเรื่องนี้ต่อสาธารณะ เพื่อบังคับให้เธอติดต่อกลับมาหาเขา ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเขารับสายจากโทรศัพท์ดาวเทียมของตะวันนา เขารีบกดปุ่มรับสาย พูดว่า ไฮ ที่รัก ตะวันนารู้สึกอึดอัด ถามเขาว่า เทเวอร์ ทำไมคุณพูดจาไร้สาระกับสื่อ เทเวอร์พูดว่า ไร้สาระ ไม่น่าใช่ใช่ไหม เราเป็นแฟนกัน แถมยังเคยคุยกันเรื่องแต่งงานมาก่อน ฉันยังบอกจะหาโอกาสขอคุณแต่งงาน และคุณยังรับปากฉัน ตะวันนารีบพูดต่อ นั่นเป็นแค่คำพูดปากเปล่า ไม่อาจนับได้ อีกอย่าง คุณต้องให้ฉันรับปากแต่งงานก่อนค่อยประกาศออกไปได้ คุณบอกสื่อเช่นนั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉันได้อย่างไร เทเวอร์ไม่พอใจ ถามเธอว่า ถ้าฉันไม่ทำเช่นนี้ คุณจะโทรหาฉันไหม คุณหลบหน้าฉันมาตลอด แม้แต่ตอนไปพักผ่อน ทำไม ถ้าอยากเลิกกับฉันแค่บอกฉัน เรานั่งพูดคุยกันดีๆหาทางแก้ปัญหา แต่อย่าใช้การหลบเลี่ยงและเย็นชาเช่นนี้กับฉัน ตะวันนาพูดว่า ช่วงนี้ฉันยุ่งมากจนไม่มีเวลา คิดว่าเมื่อมีเวลาจะพูดคุยกับคุณ อดทนสักหน่อยไม่ได้หรือ ไม่ เสียงของเทเวอร์ดังมากขึ้นแทบราวเสียงคำราม ถ้าฉันรอนานกว่านี้ เธอจะทิ้งฉันไปโดยสิ้นเชิง ตะวันนา ฉันรู้เธอชอบคนแซเย่ แต่ฉันแนะนำให้เธอเผชิญหน้ากับความจริง เธอกับเขาไม่มีทางได้อยู่ด้วยกัน เขามีภรรยา ทั้งยังมีคู่หมั้นอย่างกู้ชิวอี้ จะถึงตาคุณได้อย่างไร ตะวันนาพูดอย่างรู้สึกผิดปนความขุ่นเคือง นี่เป็นเรื่องของฉัน ไม่จำเป็นให้คุณต้องกังวลแทน เทเวอร์ถามเธอกลับว่า แล้วฉันละ ฉันควรทำอย่างไร ฉันควรจะรอเธอต่อไปจนกว่าเธอจะเปลี่ยนใจ หรือเธอควรจะให้คำตอบที่ชัดเจนกับฉัน เราควรยุติความสัมพันธ์นี้อย่างเป็นทางการดีไหม ตะวันนาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะสงบสติอารมณ์ลง พูดอย่างจริงจังว่า เทเวอร์ พวกเราจบกันตรงนี้เถอะ ที่จริงฉันไม่รักคุณอีกแล้ว ฉันขอโทษ เทเวอร์ที่ปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงสงบอย่างน่าประหลาดใจ ตะวันนา คุณไม่รักฉันไม่เป็นไร แต่คุณต้องรักตัวเอง วิธีดีที่สุดจะรักผู้ชายแบบนี้คือเก็บความรักไว้ในใจ หาผู้ชายที่ยอมรับได้คุณมีชายอื่นอยู่ในใจ แต่งงานกับเขา เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอาจเจือจางลง แต่ถ้าคุณยังคงจมอยู่กับสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง อาจทำให้คุณเสียเวลาเปล่า เสียเวลาวัยเยาว์มีค่าของคุณ ตะวันนานิ่งเงียบไปนาน จากนั้นยิ้มพลางพูดว่า ขอบคุณเทเวอร์ ขอบคุณ ฉันรู้ว่าคุณทำเพื่อฉัน แต่บางครั้งคนเราก็เป็นเช่นนี้ แม้รู้บางเรื่องเป็นไปไม่ได้ แต่ยังไม่ยอมแพ้อย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ ฉันยังมีเวลาเหลืออีกทั้งชีวิตให้เสียเปล่า เธอพูดต่อโดยไม่รอให้เทเวอร์ตอบกลับ เทเวอร์ พวกเราเลิกกันเถอะ แบบนี้ดีสำหรับทั้งคุณและฉัน ฉันรู้คุณเป็นคนให้ความสำคัญกับชื่อเสียง ดังนั้นฉันจะไม่โต้ตอบผ่านสื่อ ฉันให้เวลาคุณ2 เดือน หาทางอธิบายทุกอย่างให้สื่อฟัง ช่วง2 เดือนนี้ฉันจะไม่พบกับคุณ และจะไม่โต้ตอบข่าวลือเรื่องการแม่นใดๆทั้งสิ้น พูดจบ ตะวันนาวางสาย ถอนหายใจด้วยความโล่งอก น้ำตาไหลรินออกมาเงียบๆ บทที่ 7228 วันที่ 1 เดือน 2 เย่เฉินและเซียวชูรันบินไปเยียนจิง หลังเที่ยวบินของเขาออกไม่นาน ทั้งซื่อหายเตรียมตัวออกเดินทางจากวัดชีเสีย เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ อันเฉิงชีจัดเตรียมเครื่องบินขนส่งสินค้าให้เขา ออกเดินทางจากเซี่ยงไฮ้มุ่งหน้าสู่เมลเบิร์น เมืองใหญ่ที่สุดของออสเตรเลีย เครื่องบินขนส่งสินค้าลำนี้อยู่ใต้อาณัติบริษัทของอันเฉิงชี แต่ต่างจากบริษัทขนส่งของผู้ชิงหุ้ย การดำเนินงานของอันเฉิงชีเกือบทั้งหมดโปร่งใสเป็นไปตามกฎหมาย บริษัทที่เธอควบคุมเป็นกลุ่มโลจิสติกใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีกองยานพาหนะขนส่งสินค้าใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ยังมีสนามบินขนส่งสินค้าของตนเองในจีนแผ่นดินใหญ่ กองยานพาหนะของเธอมีเครื่องบินเกือบ100 ลำ ทั้งที่ซื้อมาและเช่ามาอีกหลายสิบลำ สร้างเครือข่ายการขนส่งทางอากาศทั่วโลก บริษัทนี้ให้บริการเที่ยวบินระหว่างเมลเบิร์นและซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียทุกวัน และสินค้าทั้งหมดสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ชัดเจน สะอาดบริสุทธิ์ ถังซื่อไห่จะเดินทางด้วยเที่ยวบินนี้ อันเฉิงชีมีวิธีทำให้เขาออกนอกประเทศหลีกเลี่ยงกฎระเบียบและศุลกากรทั้งหมด เมื่อเดินทางถึงออสเตรเลีย เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินสนามบินจะรอต้อนรับเขาโดยตรง ให้ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินคนหนึ่ง อนุญาตให้เขาผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองได้ราบรื่น เมื่อเสร็จภารกิจ เขาจะกลับมาสนามบินในฐานะเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน ให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินคนเดิมกลับไปทำงานต่อ ขณะที่ถังซื่อไห่ขึ้นเครื่องบินอีกเที่ยวหนึ่ง ก่อนออกเดินทาง อันเฉิงชีสั่งถังซื่อไห่ว่า ซื่อไห่ ครั้งนี้คุณเดินทางไปออสเตรเลีย ต้องแน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน ขอเพียงทำภารกิจสำเร็จ ชีวิตของเฉินเอ๋อจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ถังซื่อไห่กล่าวตอบด้วยความเคารพทันทีว่า ผู้หญิงโปรดวางใจ ฉันจะทำภารกิจสำเร็จแน่นอน อันเฉิงฉีกล่าวว่า เครื่องบินของคุณออกเดินทางคืนนี้ จะถึงเมลเบิร์นวันพรุ่งนี้ที่ประเทศจีนตอนเที่ยง ตอนนั้นคอนเสิร์ตของหนานหนานยังไม่เริ่ม ถ้าหญิงสาวตระกูลเซียวบอกข่าวนี้กับเฉินเออตามแผนเช้าวันรุ่งขึ้น เฉินเออจะไปถึงเมลเบิร์นอย่างเร็วที่สุดเย็นวันที่3ตามเวลาจีน คุณมีเวลาเหลือเฟือ ต้องออกจากออสเตรเลียก่อนเฉินเออจะไปถึงเมลเบิร์น ถังซื่อไห่พยักหน้าหนักแน่น ผู้หญิงโปรดวางใจ ฉันจะทำตามแผนทุกอย่าง รอที่เมลเบิร์น เมื่อนายน้อยขึ้นเครื่องไปเมลเบิร์นเรียบร้อย ฉันจะออกเดินทางทันที ดี อันเฉิงฉีกล่าวว่า ฉันจัดเตรียมเครื่องบินให้คุณไปโอซาก้าเรียบร้อย ฉันจะไปรอคุณที่วัดคินคาคุจิในเกียวโต ถังซื่อไห่ถามด้วยความประหลาดใจ ผู้หญิง จุดหมายต่อไปของคุณคือญี่ปุ่นหรือ ใช่ อันเฉิงฉีพยักหน้า คุณปรากฏตัวขึ้นที่ออสเตรเลียกระทันหัน ล่อเฉินเออลงใต้ไปออสเตรเลีย เมื่อเขากลับมาจากออสเตรเลียพบว่าหญิงสาวตระกูลเซียวและพ่อแม่ของเธอหายตัวไป เขาต้องคาดเดาได้ทันที นี่เป็นกลอุบายล่อพยัคฆ์ออกจากขุนเขาของคุณ เมื่อถึงเวลานั้น เฉินเออคงรู้ว่าคุณอยู่เบื้องหลังการจากไปของหญิงสาวตระกูลเซียวและครอบครัว3คนของเธอ เขาอาจจะไม่สงสัยตัวตนของคุณ แต่เขาต้องคาดเดาได้แน่นอน จะต้องมีคนอื่นอยู่เบื้องหลังคุณทั้งซื่อไห่ด้วยนิสัยของเขา เขาต้องไม่ยอมรับเรื่องนี้อย่างงมงาย เขาจะพยายามหาคำตอบทั้งหมด ดังนั้น พี่สาวซุน ฉัน และทุกคนที่เคยติดต่อกับเฉินเออและหญิงสาวตระกูลเซียวต้องออกจากประเทศจีนก่อนเฉินเออจะกลับมา เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เธอหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสริมว่า เจ้าอาวาสวัดคินคาคุจิเป็นศิษย์ของจิงชิง ท่านเตรียมการปิดวัดเพื่อบูรณะเรียบร้อย เราไปพักผ่อนที่นั่นสักพัก แม้จิงชิงอายุยังน้อย แต่พรสวรรค์และความสามารถหาที่เปรียบไม่ได้ทางพระพุทธศาสนาของเขาทำให้เขาได้รับการยอมรับและการสนับสนุนอย่างกว้างขวางในแวดวงพุทธศาสนาทั่วทั้งเอเชียตะวันออก ภิกษุทรงเกียรติหลายรูปในเอเชียตะวันออกที่ศึกษาพุทธศาสนา ปรารถนาจะเป็นศิษย์ของจิงชิง จิงชิงรับศิษย์นิรนามหลายคนที่มีความผูกพันกับพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง และเจ้าอาวาสวัดคินคาคุจิก็เป็นหนึ่งในนั้น อันเฉิงชีทราบ ภายในใจเย่เฉินรักเซียวชูรันลึกซึ้ง เพราะถังซื่อหายนำพาเซียวชูรันจากเขาไปไม่ทันตั้งตัว เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาเธอ ดังนั้นหนทางดีที่สุดคือออกจากประเทศจีน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของเย่เฉิน และวัดคินคาคุจิก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมจะไปซ่อนตัว